หวัดดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ว่าที่เป็นพี่น้อง FC ทั้งฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าที่เป็นพี่น้อง FC ทั้งต่างประเทศก็ดีนะพี่น้องเนาะ ไทบ้านท่ายมก็ต้องขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้พี่น้อง <laughs> เป็นที่น่ายินดีนะพี่น้องเนาะเป็นที่น่ายินดี <laughs> 4 มื้อที่ผ่านมาพี่น้องเนาะกอดใจให้ลาพี่น้องกอดใจให้ละ <laughs> เฮ้ย แสนกว่าเลยพี่น้องแสนกว่าแล้ว ดีใจป่ะพี่น้องดีใจป่ะ <laughs> โอ้ยถ้าบัตรยมนี่ดีใจพี่น้องนะแสนกว่าแล้วพี่น้องแสนกว่าแล้วนะ <laughs> แต่ว่าคนที่บ่ดีใจน้ำห้องก็มีเด้พี่น้อง มีบางคนพี่น้อง <laughs> เขามาแซะเขามาแซะเพิ่นเขามาแซะ เพิ่นเขามาแซะว่า <laughs> กลุ่มพลังบวกพากันปั้นแทบล้มแทบตายเพิ่นว่านะ <laughs> ได้ซ้ำแสนเดียวนี่ดีว่าซั่นมันว่า <laughs> โอ้ย ได้ไปฟังได้ไปเห็นเราผมละคิดสมเพชเพิ่นพี่น้องนะ สมเพชเวทนาอีหลีอันนี้เว้าตรงๆเลยสมเพชเวทนาเบ้าอีหยังเป็นหยังจังบ่เบิ่งเจ้าของเนี่ย <laughs> คือบ่เบิ่งเจ้าของเนี่ยแม่นบ่พี่น้องเนอะ โอ้ย <laughs> มาหาว่ากลุ่มพลังบวกนี่ปั้นแทบล้มแทบตายได้แค่แสนกว่าได้ติ4 มื้อว่าซั่นว่าโอ้ย <laughs> โอ้ยนี่ล่ะพี่น้องนะ คนอิจฉาตาร้อน คนอิจฉาตาร้อน เว้าออกมาแบบบ่ตึกบ่ตองเว้าออกมาแบบบ่คิด มันเลยเข้าเจ้าของหมดพี่น้องนะ <laughs> อันละเพลงเนี่ยอัน เพลงที่เจ้าของเชียร์นั่นแหมเพลงวงเจ้าของเชียร์นั่นแหม <laughs> ปล่อยมาเท่าไหร่แล้วนั่นนะ <laughs> แล้วได้ถึงแสนไป ถามซ้ำนี่ละ แม่นบ่พี่น้อง เอ้ย นี่แหละแนวเงินหลายพี่น้องเนาะ เอ๊ะเป็นหยังจังมีแต่เดาๆข้างเนี่ยแต่คนทั้งนั้นแหม คืออยากเว้าเลยพี่น้องเว้าบ่คิดบ่ตึกบ่ตองนะโอ้ยเว้าบ่คิดบ่ตึกบ่ตองเว้าเลยแหมโอ้ย เพลงน้องคำหลา4 มื้อนี่เอาแสนแสนเอาแสนกว่าๆตอนนี้แซงได้หลายเพลงแล้วนะที่บอกให้ <laughs> แซงหลายๆเพลงแล้วนะโอ้ยที่พลังบวกให้เจ้าภูมิใจจิตใจ เจ้ายังมีหน้ามาบอกว่าพากันปั้นแทบล้มแทบตายได้ทำนั่นตีได้ทำแสนนั่นตีมันว่า <laughs> แล้วเพลงที่พวกเจ้าไปเชียร์นั่นนะนักร้องที่พวกเจ้าเชียร์น่ะมันได้เท่าไหร่แล้ว ปล่อยก่อนน้องคำหลาเท่าไหร่แล้วมีหลายๆเพลงบ่ <laughs> เอ้ย แล้วที่สำคัญ ช่องหลักนะคือช่องน้องคำหลาลำละครเฮาน่ะเป็ดน้อยน่ะนะ ผู้ติดตามแค่ 20,000 กว่าๆบ่ทันได้พอ 30,000 ซ้ำ เนี่ยแล้วก็เขาสิภูมิใจอีหลีพิมพ์พลังบวกอะ แล้วยอดวิวนะ ไปแสนกว่าแล้ว ตอนนี้แสนกว่าแล้วนะ แล้วก็ไต่ขึ้นเรื่อยๆ ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ นะ ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละ สามารถแซงตอนนี้ แซงหลายๆ เพลงเลยล่ะ บอกตรงๆ เลย แซงหลายๆ เพลงเลยที่ออกมาก่อนน้องนะ แซงหลายๆ เพลงเลยล่ะ กอดใจให้หล้าเนี่ย แซงหลายๆ เพลงเลย นี่แหละม้ามืดนะ <laughs> อย่าดูถูกกัน อย่าดูถูกกัน แม่นบ่ ซ้ำนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าระหว่างคนสองกลุ่มนี่ กลุ่มใดเขาจริงใจ กลุ่มใดหลอกลวงกัน <laughs> โอ้ย พลังบวกนะ ทีมพลังบวกนะ ถึงสิน้อยก็จริงนะ FC น้องคำหล้านะ ถึงมันสิน้อยก็จริง เฮ้ย แต่คุณภาพเต็มเปี่ยม คุณภาพเป๊ะนะ โอ้ย คันเป็นสินค้านะพี่น้องเนาะ โอ้ย ISO พี่น้อง ISO <laughs> มี มอก. พร้อม <laughs> ปลอดภัยนะ แล้วก็มาตรฐานนะ เป็น FC ที่มาตรฐานนะ บางนั่นนะ โอ้ย หน่อยจะมาเหิงพี่น้องเอ้ยนะ บางช่องนะ ช่องหลักนะเป็นแสนแสนกว่าก็มี เห็นบ่ล่ะ คันสามัคคีกันนะ <laughs> คันมีคุณภาพแท้นะ ยอดวิวบ่อยู่ส่ำนั้นพี่น้องนะ บ่อยู่ส่ำนั้น นะ บ่อยู่ส่ำนั้นนะ ถ้าผู้ติดตามหลายๆ เอาสมมุตินะพี่น้องเด้อ สมมุติผู้ติดตามหลักล้าน ยอดวิวได้จักล้านสอง อันนี้ก็บ่น่าแปลกใจ แต่ถ้าผู้ติดตามหลักล้าน ยอดวิวได้แค่ 800,000 900,000 มันน่าแปลกใจแล้วแม่นบ่พี่น้อง มันน่าแปลกใจแล้วแม่นบ่ล่ะ ต่างกับน้องคำหล้า เอ้า น้องคำหล้านี่ก็หลัก 20,000 กว่าๆ แต่ยอดวิวของน้องน่ะมันพุ่งไปไกลกว่านั้นแล้ว มันทบเข้ามาน่ะ มันทบเท่าใดแล้ว เอา พระเจ้าว่าน่ะ เอา 20,000 กว่าไปหารมึงดูนั่นน่ะ แสนมึงดู แสนกว่านี่ เอาเว้ย <laughs> มันอยู่ได้อยู่ส่ำนี่ มันจะลื่นไหลไปเรื่อยๆ นะ กอดใจให้หล้านี่นะ นั่นแหล้ว เว้าออกมาแล้วเว้าบ่อาย เว้า โอ้ย เว้าบ่เบิ่งเจ้าของพี่น้อง เว้าบ่เบิ่งเจ้าของ นี่แหละเขาว่าเว้าบ่เบิ่งเจ้าของพี่น้อง บ่เบิ่งเงาหัวเจ้าของ มันแม่นอีหลีพี่น้อง บ่เบิ่งเงาหัวเจ้าของ คืออยากเว้า เว้าไปเลย หลับตา เอาแต่ยอดวิว หลับตาออกมาเว้า เว้า เว้า คมคมคม เอาใจ FC <laughs> โอ้ย คันอยากสิว่า FC อย่างนี้เนาะ <laughs> อันซุ่มข้าวหมากเน่าพี่น้อง <laughs> มันดีตอนเขาไปเบิ่งยูทูบได้น่ะนะ <laughs> เขาว่าจะได้ก็เสียนำเขาไป นี่ ซึ่ง <laughs> ผมมาอีกบ่นานนะพี่น้องอีหลี กอดใจให้ลาเนี่ยนะ สิแซงหน้าอีกหลายๆเพลงนะผมจะบอกให้อีหลี ยิ่งใกล้ๆมือน้องที่มาขึ้น เสียงอีสานดิพี่น้องรับเชิญเสียงอีสานเนี่ย ยอดวิวนี่จะเลื่อนไหลเรื่อยๆละพี่น้องนะ <laughs> โอ้ยบอกมากอยากหัวพี่น้องเนาะ อยากหัวอยากหัวอยากหัวความคิดคนฟังนั่นไหมพี่น้อง นี่อยากหัว นะ ที่ก่อนเพลงที่ปล่อยออกมาเนี่ยเขาเจ้าได้โอ้ยสประมาทหลายพี่น้องเพลงทิพย์แน่เพลงเดาแน่สารพัดว่าไปแม่นบ่ แล้วในใจลึกๆเขาเจ้านะผมคิดนะ จังไดมันก็บ่พอแสนดอกแม่นบ่ล่ะ ต้องแบบนี้อยู่แล้วพี่น้องนะ เพราะว่ามีหลายๆเพลงน่ะ ชิ่งปล่อยตัดหน้าตัดหน้าน้องคำหลากมาแม่นบ่ แต่ผลสุดท้ายเป็นไงล่ะพี่น้อง <laughs> พิสูจน์ได้แล้ว น้องคำหลาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะ ปล่อยมาที่หลังพี่น้องแซงปืด <laughs> โอ้ยแซงไปไกลแล้วแซงไปไกลแล้วนะ เว้ยขันหนาบ่ด้านเขาเอิ้นว่า <laughs> เว้ยผมเนี่ยผมก็อายแล้วนะพี่น้องแม่นบ่ นั่นแหละ ซ้ำนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่า FC สองกลุ่มนี่มันแตกต่างกันหลายบ่ <laughs> แทนที่เสียเวลา นี่แม้เวลาที่มาค่อยสอดส่องค่อยกันแนะกันแหนน้องคำลาเนี่ยแม่เอาไปปั่นเพลงซอยกันนะแม่แม่นบ่ เพลงที่เขาสนับสนุนแม่ไปปั่นซอยกันนะแม่ เขาวัดกันตรงนี้เขาวัดกันที่ตัวเลขทุกมือเนี่ยบอลบอกแบบลอยๆ <laughs> ไปปั่นซอยกันแม่นบ่เวลาวงบ่มีงานที่มื้อนี้เอา มื้อนี้วงบ่มีงานแม่นบ่เอารวบรวมมื้อกันมา เอาจ้างวงมาลงปิดบิ๊ก แม่ ยังไม่จังสั้นแม่นบ่พี่น้องเอาอีหลียังไม่จังสั้น นะถ้าสิเชียร์แบบสร้างสรรค์น่ะยังไม่จังสั้นนะ หมอร้องหมอลำนักร้องนักดนตรีเพิ่นก็จะมีรายได้ เดี๋ยวก็จะค่อยมาค่อยจ้องน้องคำลามื้อนี้น้องคำลาเฮ็ดหยังบ่ฮะ <laughs> น้องคำลาเฮ็ดหยังบ่ฮะ เปล่าออกมาเว้าจับหน้าจับหลังจับผิดจับถูก <laughs> เว้าเดาออกมาบาดนี่โอ้ย เฮ้ยเงือดไหลนะพี่น้องเนาะ <laughs> เงือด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 นี่แหละเงือดนะ พี่น้องกับหูตาสว่างได้แล้วพี่น้อง หูตาสว่างได้แล้ว เดี๋ยวจะไปดำมืดอยู่หัน มันยุคสมัยได้แล้วเนาะพวกเจ้าก็ได้อุ้ยเนาะ บ่อยากว่าโง่ดอกพี่น้อง <laughs> ว่ารู้หน่อยเสือ <laughs> มันแม่นอีหลีเด้พี่น้อง ผู้เฒ่าบางคนมันก็รู้ซ้ำนั่นล่ะ แต่ว่าห้อยคันผู้เฒ่าสมัยใหม่ผู้เพิ่นคิดบวกพี่น้อง เพิ่นบ่รู้ซ้ำนั่นเด้ <laughs> เพิ่นจะฮู้เพิ่นก็เจาะหาเจาะหาเด้พี่น้องเนาะแม่นบ่ เนาะ เงินหลายไปเฮ้อฮา <laughs> เอา <laughs> ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทีมงานพลังหมวกของเฮาก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ วันที่22 23เนี่ยก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อทักเข้าไปในกลุ่ม หมอลำเสียงอีสานพี่น้องเนาะแม่น้องน้อยเฮาพี่น้องไปซื้อบัตรซื้อปี้ซอยกันพี่น้องเนาะ22 23พี่น้องไปซื้อบัตรซื้อปี้ซอยกันพี่น้องไปม่วนพร้อมกันไปม่วนน้ำกันพี่น้องไปม่วนน้ำกันหมู่เฮา ไทยเฮานี่บ่มีหยังพี่น้องมีแต่ม่วน <laughs> ม่วนพวกบ้าอำนาจ <laughs> โอ้ยพวกนั้นบ้าอำนาจหลาย เดี๋ยวผมจะพาไปพุ่นผมจะพาไปปอม็อบบังหันผมจะพาไปกอม็อบบังนี่โอ้ยบ้าเอ้ย <laughs> มันสมัยได้แล้ว มันสมัยได้แล้ว <laughs> เฮ้ยไปบ่ถึกทีถึกทางนี่มันถือกับ กระบองข้อยหมาก็เมียนเอา <laughs> เฮ้ย หลงยุคไอ้นี่หมอหลงยุคคนหลงยุคไอ้นี่คนหลงยุคนี่แหละคนหลงยุค ก้าวว่าท่านวิวัฒนาการเขา <laughs> ยังอยู่เดิมๆอยู่ เฮ้ยผู้ใดจะไปน้ำเจ้าฮะ <laughs> โอ้ยผมก็คือเขาก็ได้ยินนี่แหละพี่น้อง <laughs> ม็อบหมอลำ <laughs> โอ้ยม็อบหมอลำผู้ใดผ้าว่าผู้ใดผ้าเป่าฮะ <laughs> แต่ว่าถ้าแก้เฮ็ดได้นะพี่น้องเนาะ <laughs> เขาจะจ่าลึกใส่บัญชีนางหมาไปเลย <laughs> ว่าแจ้เนี่ยเป็นคนแรกของประเทศไทย <laughs> ที่สามารถก่อม็อบหมอลำได้ <laughs> โอ้ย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  มีแต่ขวานค่อยหมาก็เลยจะเมียนหัวเอา <laughs> เงินน่ะเตรียมไม่หลายๆ <laughs> ผู้จัดงานเขาบ่ยอมดอก <laughs> โอ้ยพี่น้องอย่าไปหลงคารมเด้อ <laughs> พี่น้องจะติด ลากแหไปน้ำเล่าเด้อ <laughs> เด้ออย่าไปหลงคารมพี่น้องจะติดลากแหนะที่บอกให้ กลับมาลูกฮอดบ้านน่ะลูกเต้าจะมากวากเน็กหัวเอาเด้ <laughs> เฒ่าบ่อยู่สมเต่าไปสร้างปัญหาอีกเขาจะว่าให้เด้ พี่น้องติ๊กทองดีๆนะอย่าไปหลงลากอย่าไปหลงติดลากแหนะ เฮ้ย <laughs> บ้านเลยผ้ามีไปหา <laughs> ม็อบหมอลำมาเนี่ยแม่เนาะโอ้ย โอ้ยผมก็เกิดมา <laughs> โอ้ยก็หลายปีอยู่ดอกเฮ้ย <laughs> ผมก็ได้ยินนี่แหละพี่น้อง <laughs> ม็อบหมอลำ <laughs> เฮ้ยเป็นบ้าเนาะบ้าม็อบ <laughs> เฮ้ยเสียแดงกับอุดรนั่นละจังหวัดนั่นน่ะไปเบิ่งแน่ <laughs> ต้นตำรับม็อบมันแล้วนั่นน่ะเขายังจับลูกพิษลูกเถก เดี๋ยวจะมาถามรุ่นนั้นรุ่นนี้อีกได้ป่ะเนี่ย <laughs> โอ้ยปล่อยปล่อยพี่น้องปล่อยปล่อยปล่อยนะ ส่วนเฮาก็เชียร์พี่น้องเชียร์น้องคำหลาเฮาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ส่วนว่า พี่น้องคนใดที่บ่ทันซื้อบัตรซื้อปีนะพี่น้องเด้อ <laughs> ไปซื้อบัตรซื้อปีซอยเพิ่นพี่น้องเนาะถ้าเข้าไปเพจเสียงอีสานแม่น้องหน่อยเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นจะได้ดีใจพี่น้อง หรือว่าผู้มีกำลังหลายๆก็สิเหมาก็ได้พี่น้องเนาะ เพิ่นจะได้เห็นคุณค่าของหมู่เฮาพี่น้องว่าหมู่เฮานี่บ่มีการตัวการต้มพี่น้องนะพลังบวกบ่มีตัวมีต้มพี่น้อง สิ่งที่พลังบวกมีให้กันคือใจพี่น้อง ให้กันแต่ใจมีแต่ใจให้กันพี่น้องนะ มีแต่ใจให้กัน บ่มีดอกคำโฆษณา มาไล่เงินแสนก็บ่มี แต่ว่าน้องคำลาเนี่ยขึ้นเวทียามใดเนี่ยโอ้ยย่างจนเซ่ <laughs> แต่ว่าบ่ได้โฆษณาบ่ได้มีมาลัยเงินแสนเนาะบ่คือฟังเท่านั้นเดี๋ยวก็มาลัยเงินแสนเดี๋ยวก็มาลัยเงินหมื่นเนาะแต่ว่าพลังบวกเพิ่นบ่มีหลายปานนั้น แต่ว่าเสียน้องคำลาขึ้นยามใดน่ะมาลัยนี่โอ้ยย่างจนทางเทียจนบ่เห็นคน <laughs> มีแต่พวงมาลัยเน้อ ของแท้น่ะบ่จำเป็นต้องไปโฆษณาดอกพี่น้อง บ่เป็นยาคาจีกระตึก <laughs> ครั้งเดียวเม็ดเดียว <laughs> เอาละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บอกมากก็พอสมควรแล้วเนาะ กะบ่มีหยังพี่น้องเนาะ กะมาเว้านัวหัวม่วนกันนิดๆหน่อยๆพี่น้องเนาะแง่กันไปนำศอกท้องไปนำนะ อัน ก็อยากศอกท้องแห้งอยู่ดอกเพราะยังปากเบี้ยวแม่ <laughs> มันเล่ากินบักหอยปังมาบอกเลยจังได <laughs> บอกยามใดก็ปิดบังนางปากเบี้ยวละงางละงางแล้วเว้ยฮะ <laughs> เอาพี่น้อง <laughs> สุดท้ายนี่ไทบ้านท่ายมก็ ขอให้พี่น้อง อยู่ดีกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กะอย่าสะเจ็บอย่าสะจนนะพี่น้องเด้อคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้ สมดังมโนหมายพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ไทบ้านท่ายมก็ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเข้าไปกดติดตามให้ไทบ้านท่ายมนำแน่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ซับข่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้องพี่น้องถนัดแนวใดพี่น้องก็โพะลงเด้อพี่น้องเด้อ มักแนวใดพี่น้องจัดเลย <laughs> จัดเลยจัดตามใจเจ้าของพี่น้อง ตามใจเจ้าของมันจังสบายใจเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่อย่าไปฝืนเฮ็ดหยังก็อย่าไปฝืนพี่น้องคันเฮ็ดแบบฝืนๆน่ะมันบ่ม่วนหัวใจพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บนะพี่น้องเนาะอย่าสะเจ็บอย่าสะจนพี่น้องเด้อขอให้เงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเนาะเงินไหลกองทองไหลมาพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อเอาสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ จังให้พ้อกันไหมพี่น้องจังให้พ้อกันไหม